สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาคุยกับอาจารย์ธวัช เข็มครุฑในวัย แปดสิบสี่ ปี ถึงความประทับใจที่มาชมพิพิธภัณฑ์ศูนย์มหาสมบัติ สาม แผ่นดินของเฮียยอด อาจารย์ครับ เกิดมา แปดสิบสี่ ปีมาภูเก็ตมาหาดใหญ่กี่ครั้ง
เท่าที่จำได้ก็มาประมาณห้าครั้ง
ห้าครั้ง
แต่ละครั้งมาไม่เคยประทับใจเท่าครั้งนี้เลย
ยังไงอาจารย์
สวัสดีท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมที่รักและเคารพผมได้มาเยี่ยม สมเด็จสามแผ่นดิน
ศูนย์มหาสมบัติสามแผ่นดิน
ศูนย์มหาสมบัติสามแผ่นดิน
ครับ
ก็รู้สึกประทับใจและดีใจสิ่งที่เราไม่เคยเห็นเราได้เห็นสิ่งที่เราไม่เคยพบเราได้พบสิ่งที่เราไม่รู้เราได้รู้เพราะฉะนั้นมาครั้งนี้เกินความคาดคิด
อ่า
และเกินความที่เราตั้งใจมาจริงๆมาเห็น
ครับ
มหาสมบัติอันมากมายของคุณยอดซึ่งเป็นเจ้าของและผู้จัดการใหญ่
ครับ
อยู่ที่นี่สมกับชื่อยอดเขาก็ยอดจริงๆสะสมวัตถุมงคลวัตถุโบราณสามแผ่นดินสมกับที่เขาล่ำลือกัน
ครับ
เช่น มาจากประเทศจีน มาจากประเทศเขมร และ
สมเด็จครับ
ของประเทศไทย
ครับ
เพราะฉะนั้นแหล่งเรียนรู้ วัตถุมงคลวัตถุโบราณมีณแห่งนี้แห่งเดียวที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย
ในโลกในโลก
เพราะในโลกเพราะฉะนั้นถ้าผู้ใดสนใจไม่จำเป็นจะต้องเดินทางไปเขมรไม่จำเป็นจะต้องเดินทางไปประเทศจีนเชิญมาแวะที่หาดใหญ่ที่นี่แห่งเดียวท่านก็จะคุ้มค่าของการเดินทางมา
อาจารย์นี้มาดูสองวันยังไม่จบ
ยังไม่จบ เพราะสังขารร่างกายก็ไม่ค่อยจะไหวแล้วก็อาศัยว่ามาด้วยใจและเจ้าของ คุณยอดให้ความเมตตาและให้การต้อนรับเป็นอย่างดีประทับใจมากซึ่งเราจะลืมมิได้และก็หวังว่าผู้ที่ยังไม่เคยมาขอเรียนเชิญท่านมาชมท่านจะไม่ผิดหวังของการเดินทางมา
อาจารย์
ในครั้งนี้
ในจำนวนห้องทั้งหมดเนี่ยประทับใจห้องไหนหรือเรา
คือสรุปแล้วเนี่ยประทับใจทุกห้อง คือเราจะปฏิเสธว่าห้องนั้นไม่ดีห้องนี้ไม่สวยห้องนั้นไม่งามไม่ได้สรุปแล้วประทับใจทุกห้องที่มาเห็นและก็มีคุณค่าทุกห้อง
สี่ร้อยบาทคุ้มไหม
มันเกินคุ้มครับ เกินคุ้มมากเพราะเงินสี่ร้อยบาทไม่ใช่มากมายเลยเลย
ครับ
เราจะไปหาชมของดีๆมีคุณค่าแบบนี้ไม่มีอีกแล้วมีแห่งเดียวคือที่หาดใหญ่เขาเรียกว่า
ครับ
สามแผ่นดินหรือว่า
ครับ
ฮุกเทียน
แปดแปดสิบสี่ปีแล้วทำไมต้องมาดูอายุป่านนี้แล้วทำไมต้องมาดู
เพราะว่าเราเกิดมาครั้งหนึ่งในชีวิตสิ่งที่เราอยากรู้เราต้องรู้สิ่งที่เรายังไม่เคยเห็นเราต้องมาให้เห็น
ครับ
สิ่งที่เราปรารถนาว่าครั้งหนึ่งในชีวิตเขาล่ำลือกันนักว่าสมเด็จสามแผ่นดินมันอยู่ที่นี่
ครับ
สิบปากว่าไม่เท่าตาเห็น สิบตาเห็นไม่เท่ามือคลำเพราะฉะนั้นวันนี้ผมได้มาเห็นได้มาครับ
สิบมือคำไม่ได้ไปสักองค์
<laughs> <laughs> ได้มาเห็นแล้วก็ได้มาจับได้มาคลำและก็หวังว่าเขาก็คงจะมอบให้เป็นที่ระลึกติด
แต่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 แรกเขาไปแล้วใช่ไหม
แลกไปให้ไปแล้ว
แลกไปเอาเอาแรงไว้ก่อน
อ่าเราให้ไปแล้วเราก็ตั้งใจมาไกล
เอาขึ้นแล้วอาจารย์อาจารย์อาจารย์เอาแล้ว อาจารย์เอาอะไรมามามาแลกเขา
มาไกลก็หนึ่งเรามอบหลวงพ่อเงิน ของแท้ๆให้กับเจ้าของ คุณยอดไปห้าองค์
อ่า
ไม้ละมุดที่ดังที่สุดที่หลวงพ่อเงินปลุกเสกกระทั่งมรณภาพมีแห่งเดียวในประเทศไทยที่กำลังบอกบุญให้กับพี่น้องทุกคนที่ว่าเอาเงินไปซื้อจักรยานให้เด็กนักเรียนยากจนที่อยู่ในถิ่นทุรกันดารได้มอบให้กับคุณยอดห้าองค์ไว้เป็นที่ระลึกเช่นเดียวกัน
หมดแล้วใกล้หมดแล้ว ผมว่าอาจารย์มีแผน
ฮะ
อาจารย์มีแผน
ไม่มี
มี
เพราะอะไรไม่ฟังแต่ฟังเราไม่มีแผนเราให้เขาด้วยใจคล้ายๆว่าของดีเมื่ออยู่ที่นี่แล้วเราก็อยากจะมารวม
เดี๋ยวเขาจะ <laughs> ไม่มีแผนไม่มีแผน ให้เป็นของดีมากยิ่งขึ้น
ให้มันกินมากขึ้นเพราะฉะนั้นของดีจากเมืองพิจิตรคือไม้ละมุด
มาอยู่ที่นี่แล้ว
มาอยู่ที่นี่แล้วและหลวงพ่อเงินที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดที่ทุกคนยอมรับนับถือก็มาอยู่ที่นี่แล้ว
ครับ
เพราะฉะนั้นหวังว่าสถานที่นี้คงจะร่ำรวยมั่งมีเงินทองด้วยบารมีสมเด็จพุทธาจารย์โตคุณยอดก็จะได้ใหญ่ได้โต ได้หลวงพ่อเงินมาคุณยอดก็มีเงินอยู่แล้วก็จะได้เพิ่มบารมีให้รวยมากยิ่งขึ้น
อาจารย์ จากจากพิจิตรมานี่คุ้มไหมถ้าจาก
คุ้มมันเกินคุ้ม
อ่า
มันเกินคุ้ม
มันเกินคุ้ม
เพราะฉะนั้น ผู้ที่ฟัง คลิปนี้อยู่
ที่เป็นเอ๊ะ
ถ้ามีความประสงค์จะมา ผมคิดว่าท่านมาได้เลยไม่ผิดหวังและก็ท่านก็จะได้ความสุขกลับไปได้ความรู้กลับไปได้อานิสงส์ที่ท่านได้มาไหว้หนึ่งสมเด็จพุทธาจารย์โตสองหลวงปู่ทวดสามพระคณาจารย์ทุกอย่างรวมอยู่ณที่นี่แห่งเดียวและโดยเฉพาะหยก ซึ่งหายากที่สุดมีทุกสีมีทุกขนาด ขอเรียนเชิญ ท่านผู้ฟังและท่านผู้ ชมทั้งหลายโปรดสละเวลาอันมีค่าของท่านมาเยี่ยม สถานที่นี้ ทางสถานที่นี้ยินดีต้อนรับท่านและให้ความกระจ่างทุกอย่างเมื่อท่านสงสัย
อาจารย์ครับถ้ารู้แล้วไม่ได้มาตาไม่หลับแน่ตาย
คือถ้ารู้แล้วไม่ได้มาเนี่ย
โอ้โหก็โอ้โหคิดแล้วคิด
ก็ ก็จะเสียใจมากอ่ะ
ครับ
ก็นี่ยังภูมิใจกันบอกโอ้ทีแรกเลยเก้าไม่มาสิบไม่มา
อ่า
เลยพอตัดสินใจมา ทุกอย่าง มันเกินคาด
ครับ
ทุกอย่างเราคิดว่าถ้าเราไม่มาเราจะเสียใจมาก
ครับ
เมื่อเรามาแล้วเราก็ดีใจ
ครับ
ก็จึงเอาความดีของคุณยอดเนี่ยไปเผยแผ่ให้ คนที่ยังไม่มาขอเรียนเชิญให้มาทุกท่านนะครับขอบคุณนะครับ
ฝากถึง เอฟ ซี ขออาจารย์หน่อยว่าควรมาไหม ไอคนที่เป็นติดตามคลิปอาจารย์เนี่ยมันต้องบอกมาไงเฮ้ย ชุดพูดเป็นภาษาพิจิตรหน่อยพิจิตรหน่อยว่าเฮ้ยมึงต้องมาดูกันเว้ยของเขาดีจริง
เอ้ย พวกชาวพิจิตรนครสวรรค์พิษณุโลกที่รักและนับถือทุกท่านไว้ถ้ามีโอกาสควรจะมาดูนะเว้ยมีทุกอย่างนะ
เออ
อ่ามีทุกอย่างแล้วก็จะได้คุ้มค่า
เออ
เพียงแต่ถ้าไม่ขึ้นเครื่องบินมารถทัวร์รถตู้เขาก็มี
ครับ
บริการมาเลยแล้วก็ไม่เสียเวลามากเพียงแต่เข้ามาชมสี่ร้อยบาทมันเกินคุ้ม ก็หวังว่า
คนพิจิตร
คนพิจิตรนครสวรรค์พิษณุโลก
คน
และก็ที่นับถือหลวงพ่อเงินโปรด
มาดูให้เป็นบุญตาสักครั้ง
มาดูให้เป็นบุญตา
ผมโอ้ย
แล้วก็ท่านจะ ภูมิใจในชีวิตของท่านว่าเกิดมา
อาจารย์ธวัชโก
ไม่เสียชาติเกิด
โกหกอ่ะ
ไม่โกหกเรื่องจริงไอ้ยืนอยู่นี่ของจริงทั้งนั้นเนี่ยเนี่ยบารมีสมเด็จพุทธาจารย์โตบารมีหลวงปู่ทวดเนี่ย
<laughs> เยาะ ผมผมเย้าอาจารย์เล่นนะครับเพราะอาจารย์เดี๋ยวถ้ามาเย้าเล่นมันขาดอารมณ์ใช่ไหม
เออไม่มีปัญหาเพราะอนุญาตอยู่แล้วเพราะว่าไตรเทพไกรงูมันเหมือนลูกเหมือนหลาน
ครับผมยังไม่ได้พระอาจารย์เลย
คือ คือด่าได้นะดุได้
อ่า
แล้วก็ ตีได้ไม่โกรธไม่เคืองเนี่ยรักมันตอนเนี้ย
อ่า
เพราะเป็นคนดี
โอเคครับแค่นี้ครับสวัสดีครับ
ครับครับขอบคุณครับขอบ